สวัสดีครับวันนี้ผมไก่ SC ก็ ซื้อพระลูกค้าก็ดีใจแล้วที่ได้ซื้อเขา ไม่พอลูกค้าน่ารัก ของเนี่ยมีเติมมาตลอดนะครับอันนี้ก็เป็นขนมปังเฮียต้องมีขระด้วย ขนมปังกระเทียมนี่ คุณอ้วนอ้วนไหนก็ไม่รู้นะครับเขาบอกว่าเอามาฝากนะครับเขาเป็นน้องของเจ้าของร้านครับก็เดี๋ยวมาลองกันนะ มีเบอร์โทรแปะไว้เฉยๆเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วกันนะ เบอร์โทรก็ 0919955552 อันเนี้ยที่รีวิวเนี่ย จะบอกว่าเรื่องจริงนะถ้าต้องรับให้ได้ด้วยถ้าไม่เหรอต้องรับได้ด้วยนะโอเคไหม โบไม่เข้าใจเข้าใจไหม เข้าใจไหมโบอ่ะโบจะทีมเนี่ยโบเดี๋ยวโบหานี่ก่อนแม็กเดี๋ยวเข้าปากแม็กก็เกี่ยวปากเลยกันนี้ อ่ะขนมปังกระเทียมอันนี้ครับของคุณอ้วนนะคุณอ้วนนี่คุณอ้วนนี่มีมาให้นะ อ่ะมาชิมกันแต่ก็หน้าตาน่าอร่อยนี่เดี๋ยวชิมก่อนทีละอย่างนะครับเป็นขนมปังน่ารักน่ารัก เอาจากกินก่อนแล้วกันแรง แรง ขนมปังกระเทียม ก็คือขนมปังกระเทียมอะ แต่ว่ารสชาติเนี่ยกลมกล่อม มีความเค็มเล็กๆนะครับมันก็จะมีความหวานหน่อยๆแต่ที่แน่ๆคือมัน ไม่รู้เรื่องว่ะ ไม่รู้เรื่อง มันต้องอย่างนี้เลย แล้วก่อนต้องอย่างนี้เลยนี่ ควบสองไปเลย ควบสามไม่ได้ปากได้แค่นี้ได้แค่นี้จริงได้แค่นี้ ก็อร่อยลอง ผมเคยกิน ขนมปังกระเทียมเนี่ยไอห่อละ20 บาทตามตลาดนัดนะ มันก็ได้อรรถรสหนึ่ง ขนมปังกระเทียมที่ อยู่ในพิซซ่าก็อรรถรสหนึ่ง แต่อันเนี้ย ภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าหยุดไม่อยู่ มันจะมีขนมหลายๆแบบที่เราหยิบไปอันหนึ่งแล้วมันหยุดไม่อยู่เหมือนพวกเลอะไรพวกเนี้ยชิ้นเดียวไม่เคยพอ ก็ประมาณนั้นน่ะถ้าชิ้นเดียวก็ไม่เคยพอไปเลย คือกระเทียมเขาเนี่ยเต็มแผ่นเลยเต็มแผ่น ผมไม่รู้ว่าเขาขายยังไงนะผมไม่ได้ซื้อเขาให้ผมกินฟรี ผมก็ชอบกินอยู่แล้วด้วยก็จัดไป นี่นะครับขนมปังกระเทียมคุณอ้วนนะครับรับประกันความอร่อยนะครับ อร่อยแต่ก็อร่อยจริงอร่อยจริงนะครับนี่เอาทิ้งไว้ให้ดู ส่วนผมไก่ SC ก็ ยินดีรับเช่าพระทั่วไป เกจิอาจารย์ยอดนิยม ตลับทองกรอบทอง ตลับทองฝั่งเพชรยินดีรับเช่าพระทองคำยินดีรับเช่าใครมีก็เชิญนะครับห้าง SC พลาซ่าชั้น 2 เปิดบริการ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นของทุกวันนะครับ ใครที่มาเครื่องอยากไปเปลี่ยนเป็นเงินสดก็เชิญที่ร้านได้เลยหรือถ้าใครไม่สะดวกก็ ID ไลน์อยู่ด้านบนนะครับติดไว้ให้ทุกๆคลิปนะครับนี่ไก่ซีต้องขอตัวไปเท่านี้ส่วนใครที่จะเอาอะไรมาให้รีวิวก็เชิญแล้วแต่นะครับก็ถือว่า เป็นการทำคลิปสนุกสนานกันไปอย่าไปคิดอะไรมากนะครับการกินของผมมันมีความสุขมากๆวันนี้ก็ต้องขอตัวไว้นี้